สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้นะคะคุณครูยุ้ยนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะสานเสื่อค่ะสานเสื่อจากกระดาษนะคะในหน่วยการเรียนบ้านฉันจันทบูรณ์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสานเสื่อจันทบูรณ์ของเรากันนะคะ มารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะอันแรกเลยก็คือใบงานนะคะในเล่มแบบฝึกหัดของเรานะคะหน้านี้นะคะหน้าที่เป็นเรื่องของเสื่อจันทบูรณ์นะคะ กาวค่ะที่คุณครูนะคะแบ่งใส่กระปุกเอาไว้แล้วนะคะ กรรไกรปลายมนสำหรับเด็กๆนะคะแล้วก็กระดาษนะคะที่ครูเตรียมให้ก็จะมีสีเขียวนะคะแล้วก็สีชมพูค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ เรามาดูวิธีการทำนะคะเสื่อจันทบูรณ์จากกระดาษที่คุณครูเตรียมให้นะคะเด็กๆนะคะแกะกระดาษนะคะออกจากถุงได้เลยค่ะแบบนี้นะคะ พอแกะออกมานะคะเด็กๆก็จะเจอกระดาษ2แผ่นนะคะแผ่นที่1เลยก็คือสีเขียวค่ะแผ่นที่2คือสีชมพูเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า2แผ่นนะคะจะมีเส้นสีดำแบบนี้นะคะทั้ง2แผ่นเลย ดังนั้นนะคะให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะตัดตามรอยเส้นตรงตรงนี้นะคะให้เด็กๆนะคะอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่ว่าเด็กๆก็ต้องใช้กรรไกรตัดเองนะคะห้ามให้คุณพ่อคุณแม่ตัดนะ นี่นะคะเส้นเราจะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะจะตัดไปเรื่อยๆจนสุดแค่ทางของเส้นนะคะไม่ต้องเลยกระดาษออกไปนะคะเดี๋ยวเราจะสานเสื่อไม่ได้ค่ะเริ่มจากการตัดแบบนี้นะคะค่อยๆตัดนะคะให้ตรงตามเส้นที่คุณครูเขียนไว้ให้นะคะแบบนี้พอถึงตรงนี้ค่ะพอนะคะเราก็เริ่มเส้นใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆตัดไประวังนิ้วด้วยนะคะ แล้วก็ห้ามทำเองคนเดียวนะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูให้แต่ว่าเด็กๆก็พยายามใช้กรรไกรตัดเองนะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วหนึ่งแผ่นต่อไปแผ่นที่2ค่ะตัดเหมือนกันเลยตัดขึ้นไปเลยค่ะแบบนี้นะคะสุดแล้วเราก็หยุดนะคะตัดไปเรื่อยๆค่ะพยายามให้ตรงเลยนะคะแล้วก็หยุดค่ะแบบนี้ นี่นะคะตัดไปเรื่อยๆค่ะ แผ่นสุดท้ายค่ะ เล็งให้ดีค่ะแล้วตัดเลยค่ะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้กระดาษแบบนี้ทั้งสองแผ่นค่ะ ให้เด็กวางกับพื้นเรียบแบบนี้นะคะแล้วก็เอาด้านนี้นะคะด้านที่ไม่ได้ตัดนะคะของสีเขียวขึ้นส่วนสีชมพูนะคะด้านข้างฝั่งนี้นะคะให้หันไปทางซ้ายมือของตัวเองแบบนี้นะคะแล้วเอาสีเขียวค่ะด้านตรงที่ไม่ได้ตัดนะคะวางทับข้างบนแบบนี้ แบบนี้นะคะเราจะได้แบบนี้ ต่อ แบบนี้แล้วนะคะให้เด็กนะคะทากาวค่ะทางด้านบนนะคะก็คือพลิกขึ้นมาแบบนี้ค่ะแต้มลงไปนะคะนิดหน่อยพอค่ะไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อให้กระดาษเขาไม่เคลื่อนเลื่อนออกไปนะคะมันก็จะง่ายนี่ค่ะเอามาติดกันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยแบบนี้นะคะแล้วก็ลูบเบาๆนะคะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ที่คุณครูได้เตรียมแผ่นสีชมพูเอาไว้ให้นะคะด้านที่ไม่ได้ถูกตัดนะคะเราก็แต้มกาวนิดหน่อยค่ะไม่ต้องเยอะนะคะลงไป แค่นี้นะคะ เราจะแต้มกาวเฉพาะแค่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างซ้ายมือแค่นั้นนะคะ เราจะมาสานเสื่อกันนะคะก็คือใช้เส้นแรกนะคะสีเขียวอันนี้นะคะที่เราไม่ได้ทากาวนะคะกับเส้นสีชมพูอันแรกนะคะเราเอาเส้นสีชมพูนะคะขึ้นมาข้างบนแบบนี้ค่ะเอาสีเขียววางลงแล้วก็เอาสีชมพูทับแบบนี้นะคะแล้วก็เส้นที่2เอาขึ้นแบบนี้นะคะเอาขึ้นแล้วก็เอาลงมาแบบนี้แล้วต่อมาเราก็เอาเส้นสีชมพูขึ้นสลับกันแบบนี้นะคะนี่แบบนี้พอขึ้นแล้วต่อไปสีเขียวก็ทับลงมาอย่างนี้นะคะนี่เราก็จะได้แบบนี้นี่นะคะต่อมาค่ะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยเส้นสีชมพูนะคะอันนี้ถูกเอาขึ้นมาแล้วต่อไปเราให้สีเขียวขึ้นบ้างนะคะเราก็วางเอาไว้นิ่งๆค่ะแล้วก็เอาเส้นสีชมพูขึ้นมาค่ะ เส้นสีชมพูขึ้นมาแบบนี้นะคะทับสีเขียวลงไปแบบนี้นะคะสีเขียวเราทับแล้วเอาสีเขียวขึ้นมาอีกแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วก็สีเขียวนี้ขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะทำสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หลังจากแบบนี้แล้วนะคะก็คือส่วนที่เกินด้านล่างนะคะให้เด็กๆนะคะตัดออกไปเลย เส้นสุดท้ายเราตัดออกไปเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีความยาวที่ไม่เท่ากันนะคะ แบบนี้เรียงปลายออกไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นะคะพอทำได้แบบนี้แล้วนะคะให้เด็กๆพลิกกลับด้านหลังนะคะเอาสีชมพูขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็เอากาวนะคะ ทาค่ะจิ้ม1จุด2จุด3จุด4จุดแบบนี้นะคะตามรอยแบบนี้ไม่ต้องทาแบบเยอะนะคะทาน้อยๆก็พอนะคะแล้วเราจะเอาไปติดในกระดาษพอได้แบบนี้แล้วนะคะเด็กก็พลิกสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ติดลงไปในกระดาษแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้เสื่อจันทบูรนะคะฝีมือเด็กๆนะคะที่ทำมาจากกระดาษนะคะ
และเมื่อเด็กๆนะคะทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งภาพนะคะมาให้คุณครูและก็เพื่อนๆได้รับชมร่วมกันนะคะ ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ